วินาทีที่กระบี่สำริดปรากฏสู่สายตาพวกเขาต่างก็มีสีหน้าตื่นตระหนกขึ้นมาทันทีจนต้องสูดลมหายใจเข้าด้วยความหวาดหวั่น สมกับที่เป็นสมบัติพิสุทธิ์ในตำนานจริงๆเพียงแค่ไอพลังที่แผ่ออกมายังน่ากลัวได้ถึงเพียงนี้ หากมีใครยกกระบี่เล่มนี้ขึ้นมาฟาดฟันเกรงว่ากองทัพฝ่ายมารของพวกเขาคงต้องตายอย่างอนาถเป็นแน่ ต่อให้มีท่านจักรพรรดิที่แข็งแกร่งอยู่ด้วยก็ตาม ตอนนั้นเองเย่ฉางชิงก็เพ่งสมาธิ วินาทีต่อมากระบี่สำริดลึกลับราวกับมีจิตวิญญาณก่อนจะจำแลงเป็นลำแสงสีเขียวและพุ่งเข้ามาหาเย่ฉางชิงในทันที เย่ฉางชิงขมวดคิ้วมุ่นก่อนจะค่อยๆยื่นสองนิ้วออกไปลูบไล้ตัวกระบี่ที่เต็มไปด้วยภาพแกะสลักลึกลับ นี่ กระบี่เล่มนี้ เหตุใดจึงดูคุ้นเคยเช่นนี้เล่า หรือว่านี่จะเป็นกระบี่จักรพรรดิในตำนาน ด้านหนึ่งสลักดวงตะวันจันทราและดวงดาว ด้านหนึ่งสลักภูเขาแม่น้ำและต้นไม้ ภายในตัวกระบี่แฝงพลังอันน่ากลัว มิผิดแน่ นี่คือกระบี่จักรพรรดิในตำนาน ทว่าแม้เย่ฉางชิงจะจำกระบี่เล่มนี้ได้ว่าเป็นกระบี่จักรพรรดิในตำนานแต่เขากลับดีใจมิออก เพราะทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น หากเขาตื่นขึ้นเมื่อใดสุดยอดอาวุธศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ก็มลายหายไปด้วย คิดถึงตรงนี้เย่ฉางชิงก็อดมิได้ที่จะลูบหน้าผากของตัวเอง ความจริงแล้วบุรุษที่ต้องการเป็นสุดยอดผู้บำเพ็ญเพียรวิถีกระบี่เช่นเขาย่อมต้องการที่จะมีสุดยอดกระบี่สักเล่มอยู่แล้ว และกระบี่จักรพรรดิเล่มนี้เขาเองก็ชื่นชอบมันมากจริง ฮ่าฮ่า แต่จนใจที่แม้ภายในความฝันนั้นเขาจะเป็นผู้ที่ไร้เทียมทานก็จริงมิว่าเรื่องใดขอเพียงแค่คิดก็สามารถสำเร็จได้ ทว่าในโลกของความเป็นจริงนั้นเขากลับมีตบารมีเพียงระดับรวมชีพจรขั้นกลางเท่านั้นแม้แต่อดีตศิษย์หลายคนที่เขาเคยสอนก็ยังมีตบารมีสูงกว่าเขาเสียอีก ตอนนั้นเองตู่กูชิงเฟิงเมื่อเห็นเย่ฉางชิงมีสีหน้าระอาจึงอดมิได้ที่จะเอ่ยถามขึ้น ฉางชิงกระบี่เล่มนี้มีปัญหาอะไรเยี่ยงนั้นหรือ ได้ยินเช่นนั้นเย่ฉางชิงจึงส่ายหน้าน้อย ฮ่าฮ่า บนตัวของกระบี่เล่มนี้ด้านหนึ่งสลักดวงตะวันจันทราและดวงดาวอีกด้านหนึ่งสลักภูเขาแม่น้ำและต้นไม้หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดหลักก็คงจะเป็นกระบี่จักรพรรดิในตำนาน และถูกขนานนามว่ากระบี่วิถีมันคาภายในแฝงพลังต้องห้ามเอาไว้เป็นกระบี่แห่งเทพที่แท้จริง เมื่อเห็นตู่กูชิงเฟิงจ้องกระบี่จักรพรรดินาจินาเป็นประกาย หลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งเย่ฉางชิงก็ส่งกระบี่จักรพรรดิในมือไปให้ตู่กูชิงเฟิง ชิงเฟิงข้าอยากมอบกระบี่จักรพรรดิเล่มนี้ให้เจ้า เย่ฉางชิงเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง ฮะ หลังจากเย่ฉางชิงเอ่ยประโยคนี้ออกมา มิเพียงแต่กองทัพมานับแสนเท่านั้นที่ยืนนิ่งและแข็งค้างราวกับหิน แม้แต่ตูกูชิงเฟิงที่เป็นถึงจักรพรรดิมาเรมาเริงบัดนี้บนใบหน้าอันงดงามไร้ที่เปรียบนั้นก็ตื่นตกใจเช่นกัน กระบี่จักรพรรดิ สมบัติพิสุทธิ์ในตำนาน แต่กลับมอบให้ผู้อื่นง่ายดายเช่นนี้เลยหรือ นี่มัน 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 นี่คือจิตใจที่สูงส่งของผู้ที่เหนือกว่าจักรพรรดิเยี่ยงนั้นหรือ น่าเหลือเชื่อ ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ